โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน หลังจากที่แบบ ไม่ค่อยมีเวลาได้อัพคลิปอะไรเลยอะแบบนานมากนู่นอะไรเงี้ยเนาะ ก็แบบเออช่วงเช้าวันนี้ก็ว่างก็เลย ลองทำซะหน่อยละกัน วันนี้จะเป็นการแบบรีวิวตั้งแต่สกินแคร์ ที่ใช้แล้วก็ไปเป็น makeup แต่งหน้าเบาๆแบบ everyday look อะไรเงี้ยเนาะ หลังจากที่แบบจากวันนู้นถึงวันนี้อะไรเงี้ยสกินแคร์ทุกอย่างได้เปลี่ยนไปหมดเลย ก็คือตอนนั้นแบบเราก็จะเน้นเรื่องแบบสิวอะไรเงี้ยเนาะ แต่แบบหลังๆเราก็แบบเออสิวก็ มีแต่เหลือรอยนิดหน่อยอะไรเงี้ย แล้วก็แบบเป็น ผิวมันที่หากขาดความชุ่มชื้น เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็แบบจะใช้อะไรที่เป็น เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวมากกว่า สกินแคร์วันนี้จะใช้เป็น ฮาดะลาโบ ขวดขาวนะครับสำหรับผิวมัน ไอเนี่ย อืมมันเป็นผิวมันสำหรับตอนวันตอนกลางวันด้วยอ่ะ เขาที่เขาใช้กันคือเขาบอกเขาตบอะแต่ว่าเราก็ ไม่ชอบตบอะมันเจ็บอะไรเงี้ยก็แบบ ก็จะเป็นการแค่แบบเหมือนลูบลูบลูบไป ตาม อย่างเงี้ยแล้วก็ตบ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 แต่แบบไม่ได้ตบแรงอะไรขนาดนั้นอะ ทาไปถึงตรงคอเลยก็กำลังจะดีก็ โอเค เนี่ยไม่รู้เหมือนกันมันก็ไม่ได้เด้งเหมือน จึ๊บจึ๊บจึ๊บตามที่เขาทำให้ดูเนาะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นครีม ครีมที่ช่วงนี้ใช้ก็จะเป็น Laneige Water Bank Gel Cream for Normal to Combination Skin Type นะครับ มันจะเป็นขวด อย่างนี้ แล้วเนื้อครีมโอ้จะหมดแล้วนี่ เหลืออยู่ขอบๆนิดนึง จะเป็นเจลสีใสๆ สีฟ้าๆอะไรเงี้ย คล้ายๆกับ Neutrogena Hydro Boost อะแต่ว่ารู้สึกว่า ตัวนี้มันดีกว่าเนาะ มันใช้แล้วมัน อืม โอเค เรียบร้อย ต่อไปเป็นขั้นตอนการ makeup วันนี้เราจะไปนั่ง นั่งอ่านหนังสือกับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเราก็แบบไม่ต้องการอะไรให้มันแบบ แน่นเวอร์อะไรเวอร์เนาะ ขอแบบเบาๆแล้วกัน วันนี้เป็น เป็นแบบเบาๆ เพราะฉะนั้นใช้เป็น ใช้เป็นอันนี้ดีกว่า มันจะเป็นกันแดดของ cutepress นะครับ ยู วี Expert Smooth and Matte เอส พี เอฟ เจ็ดสิบ พี เอ บวกบวกบวก มันจะมีเป็นสีสองสีอ่ะ อันนี้ใช้เป็นสี Light มันจะ มัน feeling มันจะคล้ายๆกับเป็น tinted moisturizer ฮะ แต่มันก็ เนาะเขาบอกว่าช่วยควบคุมความมัน กันแดด แล้วก็เหมือนเป็น รองพื้นเบาๆ ก็บีบมาปริมาณเท่านี้นะฮะเต้นใช้ลงอันนี้ก่อนลง primer อ่ะ อืม แล้วก็แทบลงไป มันใช่ feeling ที่แบบ เหมือน เหมือนเราลงเบสไปก่อนขั้นหนึ่ง มันก็จะแบบปกปิดในระดับแบบนิดนึงอ่ะ นิดหน่อยจริงๆ นิดเลยอ่ะ เออ ไม่ค่อยได้ปกปิดอะไรมาก แต่ว่า ไอ้รอยแบบที่มันจางๆอ่ะ เออ มันก็ ดูนวลดูเนียนขึ้นนิดหน่อย เนาะ แต่ถ้าแบบ อืม มัน มันดีอย่างหนึ่งตรงที่มันช่วยควบคุมความมันด้วยหน่อยหนึ่งเนาะ โอเค จากนั้นเสร็จแล้ว เมื่อเราลงเป็นเหมือนเป็นเบสเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะลง primer primer วันนี้ที่ใช้เป็นของ narz Oil Free Pro Pro Prime Pore Refining Primer อันนี้มันจะเป็น Water Based Gel อ่ะ มันจะเป็น อืม ประมาณนี้ ใช้ไม่ต้องเยอะมากเนาะ ถึงมันจะเป็นไม่ได้เป็นแบบซิลิโคนเบสอะไรเงี้ย แต่ก็ ลงแต่น้อยดีกว่า เพราะมันแบบนิดเดียวมันก็ ช่วยได้แล้วอาจจะเป็นการเปลือง เปล่าๆ ไอ้ narz ตัวเนี้ยมันจะมีอีกสูตรหนึ่งที่หน้าตาคล้ายๆกัน แต่มันจะเป็นที่มันมีกันแดดด้วยอะ แต่นั้นมันจะเหมาะสำหรับผิวแห้งมากกว่าผิวมันเนาะ อันนี้มันจะ oil free ต่อไปอาจจะลงรองพื้นใน ปริมาณบางส่วนเนาะ วันนี้จะใช้เป็น Chanel Perfection Lumiere นะครับ เอส พี เอฟ สิบ น้อยมากเลย แต่ว่า ไม่ต้องหวังผลเลยกับกันแดดเนาะ เราลงกันแดดไปแล้ว เราจะลงนิดเดียวตรงแบบบริเวณ บริเวณช่วงนี้นิดหน่อย เพราะฉะนั้นก็บีบมาประมาณครึ่งปั๊มก็พอ นิดนึงจริงๆ ใกล้หมดแล้วด้วย เดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่ มันจะเป็น texture ประมาณนี้นะครับ อันนี้เต้นใช้ เป็นสี สามสิบ สีเบจนะฮะ แท็บลงไปก่อน มันให้ feeling แบบ เออ เราเป็นคนผิวโทนแบบเหมือนเหลืองๆนิดนึงเนาะ ก็ต้องใช้สีประมาณนี้แหละ แบรนด์ Chanel นี้เป็นอะไรที่แบบ เออ ดีพอสมควรเลยนะ มี มี มีสีให้เลือก ค่อนข้างครอบคลุม มีหลายสีให้เลือกอะไรเงี้ย โอเค ทีนี้ก็ อืม เนียน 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 ต่อไป สิ่งที่ขาดเหลือก็คือ หนึ่ง ใต้ตาคล้ำมาก ยังไม่ นอนน้อย นอนน้อย ช่วงนี้ นอนน้อยมาก จะใช้เป็น คอนซีลเลอร์ อันนี้เป็นของ esteelauder นะฮะ Cyber White Brilliant Perfection สี Light Medium มันก็จะมีเป็น stick เนาะ ป้ายไม่ต้องเยอะมากอะ แค่ช่วงตรงโทนประมาณเนี้ย แล้วใช้นิ้วนาง เพราะว่าเกลี่ย เพราะว่านิ้วนางเนี่ยเป็นนิ้วที่แบบ ให้ ให้น้ำหนักได้แบบปริมาณพอดีไม่ทำให้แบบใต้ตาเราเหี่ยว มันก็จะทำให้แบบใต้ตาเราดูสว่าง เมื่อใต้ตาเราดูแบบกระจ่างใสขึ้นอะไรเงี้ย ทุกๆอย่างมันก็จะแบบดูแบบ ดูตื่นอะ ไม่เป็นซากศพเหมือน ก่อนหน้านี้ เนาะ ส่วนไอ้พวกรอยสิวพวกเนี้ยก็ ช่างแม่ง ไม่ต้อง ยังไม่ต้อง ไม่ต้องไปปกปิดอะไรมากหรอก เราแค่แบบ เนาะ ไปอ่านหนังสือกับเพื่อนตามร้านกาแฟอะไรเงี้ย ก็แบบ ไม่ต้องปกปิดอะไรมาก โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อย ทีนี้ก็คือขั้นตอนต่อไปคือการเซตรองพื้นกับเซตทุกอย่างที่เรา ทำลงไปเนาะ เราเป็นคน ผิวมัน ถ้าเราไม่เซตอะไรเลยเนี่ย มันจะเยิ้มแบบ ทุกอย่างมันจะไหลลงมากอง เพราะฉะนั้นก็ต้องตัดลงเป็นแป้งฝุ่น วันนี้ใช้ของ Laura Mercier Translucenting Powder นะฮะ Oops จะหมดแล้ว เหลือน้อยนิดมากอะ เดี๋ยวทำไมทำไมของทุกอย่างมันต้องมาใกล้หมดตอนนี้ด้วย เนาะ ปึ๊บ โอเค ปัดเล็กน้อย โอเค นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะมีอะไร จะมาอัปเดตอะไรใหม่ก็เดี๋ยวจะเอาลงมาให้ เอาลงให้ดูแล้วกัน อันนี้ก็เป็นขั้นตอนทั้งหมดที่จะทำทุกส่วนใหญ่ก็ทำอย่างนี้แหละประมาณเนี้ยทุกวันเนาะ เพราะเราไม่ต้องการความหนาหนักอะไรมากจากการลง makeup อะไรเงี้ย โอเค เดี๋ยวมีอะไรมาจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ โอเค ช่วงนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย